เฮาบ่ฮู้ดอกว่าแต่ละมื้อสิไปพ้อกับอุปสรรคปัญหาอีหยังแน่ สิหนักหรือน้อย เฮาบ่ฮู้ แต่สิ่งสำคัญกว่าอุปสรรคคือ เฮากะผ่านมันมาได้หลายต่อหลายเทื่อแล้ว รอดตายมากะหลายหน ปัญหาของแต่ละคนบ่คือกัน บางเทื่อเฮาอาจเห็นคนร่ำรวย เขามีเงินมีทอง มีรถมีบ้าน มีการงานมั่นคง แต่บ่ได้หมายความว่าเขาบ่มีปัญหาในชีวิต เพราะหลายคนมีเงิน มีฐานะดี แต่แบกรับปัญหาสะสม ความทุกข์ ความเครียดไว้ ก็บ่แม่นน้อยๆ ยิ่งต้องหาเงิน ต้องแข่งขัน ยิ่งต้องแบกรับความเสี่ยง ความเครียดหลายขึ้น หลายคนกว่าจะสร้างฐานะร่ำรวยได้ก็บ่แม่นง่ายๆ สิ่งสำคัญคือความขยัน บากบั่น ถ้าบ่ได้เกิดมาเทิงกองเงินกองทองอีหลี หลายคนเกิดจากดินแล้วไปคว้าดาว ตรงข้ามกับหลายคนคว้าดาวอยู่ ชีวิตตกต่ำลงมาคว้าดิน ชีวิตแต่ละวินาทีมันบ่เข้าไผออกไผครับ ต่อให้สิมีหรือบ่มี ก็ต้องพ้อกันสู่คน อยู่ที่ว่าเฮาสิผ่านและสู้กับปัญหาแบบใด จั่งใด ปัญหามันเข้ามาหลายรูปแบบหลายอย่าง ก็ค่อยๆ คิดหาทางออกกันไป มื้อนี้สุข มื้ออื่นทุกข์ ก็เป็นไปตามธรรมชาติชีวิต มื้อนี้อด มื้อหน้าอิ่ม ก็สู้กันไปพี่น้อง แต่ผมเชื่อว่าคนที่เขาเจอปัญหามาหลายๆ เขาจะมีประสบการณ์ผ่านโลก จนมองว่าเรื่องแค่นี้บ่เก็บมาคิดมาจมปลักให้คิดมาก ทุกปัญหามันมีทางออกเสมอครับ ต่อให้เรื่องใหญ่ๆ มันก็ต้องผ่านได้ มื้อนี้ฟ้ามืด มื้ออื่นฟ้าเปิด ก็ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไป แล้วมื้อหนึ่งเฮาจะขอบคุณปัญหาที่เฮ็ดให้คนเข้มแข็งครับ